ค่ะจิมมี่ซีวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เป็นงาน Central Chidlom Every Moment with You นะครับก็ เป็นงาน Celebrate นะครับที่ Central Chidlom จัดขึ้นในวันที่ 10 นี้ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ 14 นะครับซึ่งก็มีศิลปินมากมายเลยที่จะมาร่วมงานส่งความสุขให้แฟนๆนะครับซึ่งผมกับซีก็ได้เกียรติมาเป็น คู่แรก
คู่แรกเลย ซีล่ะคะ
เป็นเกียรติมากๆครับ ก็เป็นห้างที่เรามาเดินอยู่บ่อยครั้งบ่อยมากๆ
เออ
แล้วก็คืออาหารของกินที่นี่ก็คือที่สุดแล้ว
อ่าเมื่อกี้มีโชว์เพลงด้วยสองเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร้องเพลงให้แบบแฟนๆฟัง
ก็เป็นการร้องเพลงหลังจากงานคอนเสิร์ตนะครับ ก็เชื่อว่าแฟนๆหลายคนที่มาหาเราในวันนี้ก็น่าจะไปคอนเสิร์ตนะครับก็ถือว่าก็ได้มา enjoy ด้วยกันนะครับ
อ่าเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรกันบ้างนะคะบรรยากาศเขาบอกบรรยากาศเป็นใจมาก
เพลง เพราะรักครับผมเพราะรักแล้วก็ Follow Me เธอ
อ่าฮะ อ่างั้นเดี๋ยวเนี่ยเป็นวันแรกเนอะเดี๋ยวมีงานอีกฝากให้แบบแฟนๆแบบว่ามารอดูบรรยากาศเราอะแล้วก็มาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลชิดลมด้วย
ก็งานวันCentral Chidlom Every Moment with You นะครับก็มีวันนี้จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆวันนี้งานก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มีศิลปินอีกมากมายเลยนะครับมาต่อจากพวกผมสองคนนะครับผมก็ในค่ายก็จะมีเดี๋ยวมีภูวินแล้วก็มีน้องน้ำตาลน้องฟรีนมาด้วย
แน่ อ่า
นะครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้ว ใครที่กำลังหาของขวัญนะครับ ก็สามารถมาเช็คอินได้ที่นี่ เพราะว่าครบครันจริงๆ เพราะว่าไปโซนไหนก็คือเลือกซื้อได้หมดเลย ยังไงก็ซื้อให้พี่ป้าน้าอาแม่ได้หมดเลย
อ่า
ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของขวัญแล้วเนอะ
ครับผม
อย่างแบบว่าน้องซีเนี่ยก็คือเดินที่นี่ประจำอยู่แล้วเตรียมแบบของขวัญคริสต์มาสปีใหม่หรือยังคะ
ใช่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  ยังไม่มีเวลาเลยครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ทำงานตลอดเลยยังไม่ค่อยว่าง
อ่า แต่เล็งๆไว้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะต้องซื้ออะไรให้ใครบ้างอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เหรอครับ ช่วงก่อนผมซื้อไปแล้วก็เตรียมไว้ให้ผู้ใหญ่หมดแล้ว
อ่าผู้ใหญ่ข้างๆด้วยผู้ใหญ่ข้างๆด้วยผู้ใหญ่ข้างๆด้วยคะ
ใช่ครับ อะไรนะครับ ผู้ใหญ่ข้างๆ ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อครับผมยังไม่ได้ซื้อครับผม
อ่า แต่ว่าเล็งไว้แล้วเล็งไว้หรือยัง
ยังไม่ได้เล็ง
เล็งไว้ได้เล็งด้วย
ยังไม่ได้เล็งใช่ใช่
เออ
ครับผม
หมอจิมนะคะเป็นไงบ้างเตรียมไหมคะของขวัญแบบคริสต์มาสปีใหม่ที่ต้องเตรียมไว้ก่อนไหมเอ่ย
ปีนี้ก็คงต้องเตรียมครับคือเอาปีที่แล้วผมไม่ได้ให้ของขวัญปีใหม่ใครเลย
อ่า
เพราะว่าคุณปู่เสีย
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้แบบไปวันนี้ปีนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้อง top up คูณสอง
เออต้องเป็นของชิ้นใหญ่หรือว่าสองชิ้นดี
ใช่แล้ว ก็หมายถึงว่าผู้ใหญ่ทุกๆคนก็น่าจะต้องซื้อของชิ้นที่ดีๆแล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ
ใช่แล้วผมคือแบบตอบแทนด้วยเฮ้ยคือปีที่แล้วเราก็ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเราเยอะครับแล้วก็เราเหมือนกับเรายังไม่ได้หมายถึงว่ายังไม่ได้ให้สินน้ำใจเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีที่แล้วก็พลาดโอกาสปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผมจะได้แบบตอบแทนเขาแล้วก็ไหนๆเราก็เรียนจบแล้วด้วยก็เลยแบบเราก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่ ส่งกำลังใจแล้วก็คอยช่วยเรามาโดยตลอด
อ่า
skill การเลือกของของเรามันเป็นยังไงบ้าง
ถูกใจไหมเวลาแบบคนรับอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยรู้ว่าเขาชอบอะไรกันอะไรอย่างงี้
เออ
อ๋อ ผมว่าผมค่อนข้างดีนะครับ
นี่ไงล่ะ
ผมว่า
เรา taste ดี
เออ
ผมค่อนข้างดีเพราะผมก็ชอบไปส่องแบบตาม
เออ
IG ของแต่ละคนอะไรเงี้ย
เอาทำกันบ้านก่อนว่าเขาชอบอะไร
ว่าดูไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก่อนว่าเขาไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนถ้าเป็นสายกีฬาผมก็อาจซื้อ
เออ
gadget ซื้อเสื้อหรือซื้อรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
เออเออ
อ่า
ว่าถ้าเป็นสายแบบสายไปเที่ยวก็ซื้อเสื้อ หรือว่าซื้อกระเป๋าอะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะเป็นน้ำหอม
นี่เป็นไงล่ะเออ
อะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ คือแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือโอ้ยซื้อของปีใหม่ผมว่าง่าย
แล้วแต่คน
เออสนุกสนานด้วยเนาะของ
เออเออเออ
ผมว่าง่ายใช่ใช่
เยอะอ่าฮะของซีล่ะคะ เราแบบว่าต้องแบบว่าเตรียมไหมว่าเออเดี๋ยวจะซื้ออะไรให้ใครบ้างอะไรเงี้ยเดิน
อะไรครับ เอาเตรียมเตรียมเตรียมเพราะเราจะดูว่าคนนี้ชอบอะไรคนนี้ชอบอะไรก็คือเราจะเลือกให้คือเอาจริงๆของขวัญเนี่ยพยายามเลือกให้สำหรับ คนคนนั้นเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆเพราะ
อ่า
เราเองรู้สึกว่าเวลาเราได้ของขวัญบางทีแบบเออถ้ามันเป็นของที่ใช้ได้จริงทุกๆวันก็มันก็จะดีเราก็เลยจะเลือกที่เหมาะสมกับเขา
ส่วนใหญ่เป็นของใช้อะไรเงี้ยเอาไปใช้
ใช่ของใช้ใช่ครับ
แล้วปกติแบบเทศกาลเราสองคนแบบว่ามีซื้อให้กันด้วยไหมคะแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้าง
แล้วปีนี้ล่ะปีนี้ล่ะ
ไม่แน่ใจครับ
บ้างไหมปีนี้อะ
ไม่แน่ใจครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันจะทำไมถึงยังไม่แน่ใจเพราะมันเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ
ทำไม
เพราะว่ามัน
คริสต์มาสปีใหม่
ต้องหลายวันนะพี่
ทำงาน หลายวันอยู่ทำงานวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลย
เออ อ่าแต่เรามีมาว่าเอ้ยเทศกาลเราแบบว่าอยากจะซื้อให้อะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
เลยยังไม่มีเวลาครับ
คือถ้าผมอยากซื้อให้เดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
เป็นแบบวัน
ไม่ต้องรอเทศกาล
ไม่จำเป็นต้องเทศกาลก็ได้ครับ
ไม่ต้องคือให้ได้ทุกวันให้ได้ทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าผมอยากซื้อเดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
วันตอนนี้อยากไหมตอนนี้อยากไหม
ตอนนี้ยังครับ
ยังไม่อยาก
ใช่ครับ
หรืออีก10 กว่าวันอาจจะอยากไหม
ก็ไม่แน่ครับพรุ่งนี้อาจจะอยากก็ได้ฮะ
อ่าคุณอาจจะอยากเลย
อีก 2 วันก็อาจจะอยากก็ได้
แต่วันที่12 12นะ
อะไรนะครับ
วันที่ 12 12นะ
12 12
ผมไม่ห่วงเรื่องส่วนลดอยู่แล้วครับ
เอ
เออ้
ย
ไม่แคร์อยู่แล้วครับ
ดูทางโน้นดูทางโน้นก่อนยิ้มแล้วอ่ะของซีล่ะคะ
อะไรนะคำถามคืออะไรนะครับ
ปีนี้ซื้อไหมคำถามคืออะไร
คำถามคืออะไรนะครับ
แต่ว่าเราเตรียมอะไรให้กันหรือเปล่าคริสต์มาสปีใหม่
อย่างที่บอกไปยังไม่ได้เตรียมเลยแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปเตรียมครับผมก็จะไปเตรียมเหมือนกัน
เออ แต่เรามีใช่ไหมว่าเอ้ยคริสต์มาสปีนี้เราอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
คริสต์มาสปีนี้เหรอ เออถ้าสำหรับตัวผม
อ่าสำหรับเรา
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
ใช่แค่อยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแค่นั้นแหละใช่ครับคริสต์มาสของเรา
อ่า แต่ได้มาได้พักไหมหรือว่าแบบรับงานมีงานอยู่แล้วเลย
ไม่อยู่ครับ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่อยู่ครับ
เออทำไมเขามีสติดีกันจังเลย
ไม่อยู่ครับ
แต่เดี๋ยวบอกใช่ไหมว่าจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเกิดมีงาน
อาจจะไปพักผ่อนครับอาจจะไป
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะอ่าฮะ
อ่าสำหรับ
ถามถึงคอนเสิร์ตหน่อยที่
เออ
ครับผม
ผ่านมา
อืม
โอ้โหฮือฮากันมาก
ครับผม
เออใครก่อนดีคะ เอาสิ
ได้หมดครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่า moment ให้ฟังหน่อย
เออ อย่างของจิมเนาะมีความแบบน่ารักมีแบบขี่จักรยานเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเราเหมือนแบบไม่เคยเห็น moment นี้ของเราอีกเหมือนกัน
ก็พยายามทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตผมก็จะพยายาม หาอะไรก็ตามที่ให้แฟนคลับรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆให้ดูครับก็ด้วยความที่ว่าเราก็ทำมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับก็พยายามหาอะไรที่มันรู้สึกว่าเขามีความ enjoy เขาสนุกแล้วก็เป็นภาพจำติดเขาไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นโชว์สี่ภาคที่ผมคิดว่าก็ดูเหมาะกับคนไทยดีแล้วก็เพลงคนไทยก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยใช่แล้วก็หลายๆ
อ่า ลองได้ด้วย
generation ก็น่าจะ relate กับเพลงอะไรเหล่านี้ด้วย
ใช่แล้วเราแบบว่าพอโชว์จบเราดู feedback แล้วเป็นยังไงบ้าง
ปกติผมไม่ค่อยได้ดูมากเท่าไหร่ครับ
ไม่ดูด้วย
ใช่ก็แค่
แต่เห็นใช่ไหมว่ามีแบบโหรูปเริ่มออกมาเยอะ
มีอะไรบอกมาบ้าง
ก็พอดูบ้างก็รู้สึกว่าก็ทุกคนผมก็ดูในฮอลคือถ้าเราดูในฮอลเป็นหลักเนาะคือดูในฮอลเขาทุกคนเขา happy กับเราเขาผมว่าก็น่าจะเป็น feedback ที่ผมโอเคมากๆแล้ว
เว้ยแต่ผมชอบเพลงใจเย็นที่เต้นกับพี่บุ๊คพี่จูตอนนั้นน่ารักตอนนั้นน่ารักดี
อ่า อ่าฮะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าโชว์นี้ที่เราชอบเลยเราชอบ
ผมรู้สึกเอาจริงๆทุกโชว์มันคือเราทำกันเต็มที่อยู่แล้วเราเลยรู้สึกว่าเราชอบทุกโชว์อยู่แล้วที่เราทำ
แต่ของฝั่งนู้น
ครับผม
ได้ข่าวว่าแม่ๆแบบโอ้โหกรี๊ดกร๊าดมากเขาถอดเสร็จยังไงคะวันนั้น
ครับ ไม่ได้ตั้งใจครับเสื้อมันหลุดครับ
เอาจริงเหรอ
<laughs> เสื้อมันหลุดครับ
นึกว่าจะบอกว่าในฮอลไม่มีมันเป็น AI ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เราก็ถามแล้วไงว่าแน่ใจนะจะเป็นแม่กันใช่ไหม
เออน่าจะโทรเปลี่ยนโทรเปลี่ยนนะ
เราก็ ทวนแล้ว ก็เป็น feel แบบไฮบริดก็คือเป็นแม่แล้วเป็นแฟนด้วยคือบิดไปบิดมา
เริ่มไม่อยากเป็นแม่อย่างเดียวหลายๆคนเริ่มไม่อยากเป็นแค่แม่
ใช่แต่เราได้หมดครับเราได้หมด
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าดีใจครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณแบบทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยแดนเซอร์หรือว่าพี่ sound แบบทุกๆคนเลยเขาทำงานกันอย่างหนักหนักหน่วงมากๆคือบางคนเขาก็สละเวลาแบบดูครอบครัวต้องมาอยู่ที่คอนเสิร์ตของเราหรือว่าบางคนอย่างแฟนคลับก็คือแบบเก็บเงินมาทั้งปีเพื่อมาดูเราเราเลยรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้ทั้งทีมันต้องมีอะไรพิเศษต้องมีอะไรใหม่ๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับค่าบัตรที่เขามาดู
อ่า
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าคือแบบว่าทุกคนก็คือบอกโอ้โหโตขึ้นเยอะมากเลยสำหรับคอนครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆเพราะว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้ถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีพวกเขาคอย support แล้วก็ขอบคุณแบบ ที่แฟนๆแบบชอบในซีรีส์ทำนายทายทัพด้วยมันทำให้เกิดแบบต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่า
ก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ แล้วก็ พวกเราสองคนสัญญาครับว่าจะผลิตผลงานออกมาให้ดีที่สุด
แสดงว่าปีหน้านี่คือถ้ามีคอนอีกมันต้องแบบว้าวไปยิ่งกว่านี้
ไม่แน่ใจครับยังไม่กล้าบอกแต่ว่ายังไงก็ต้องเป็นอะไรใหม่ๆแน่นอนที่ยังไม่เคยเห็น
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเราสองคนอีก
ก็ทองครับผมก็ยังทองทองอยู่เลยครับพี่
เขาบอกว่าผมทรงนี้สีนี้ดีไง
อ๋อขอบคุณครับ
หมอดูสว่างสดใสหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้เขาพอย้อมมาแล้วหน้ามันสว่างแบบ
อ่ะซีว่าไงใช่ไหมเป็นยังไง
ไบรท์ขึ้นอีก ผมรู้สึกว่าจากตอนแรกเหมือนกินหลอดไฟอยู่แล้วอันนี้คือยิ่งกว่าหลอดไฟอีก
สีผม สว่างออร่า
สว่างวาบ
อ่า
วาบวาบขึ้นมาใช่
อ่าฮะอ่ะฝากให้แฟนติดตามดีกว่าค่ะ เพราะว่าแบบว่านี่ก็แบบ เรามีผลงานติดยาวเลยนะ
อย่างแรกก็ขอฝาก Central Chidlom นะครับ Every Moment with You ก็ยังไงใครที่กำลังหาของขวัญนะครับ ก็มาดูได้ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มีแฟนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพี่ๆน้องๆจาก GMMTV นะครับ มีน้องผู้วิน แล้วก็พี่น้ำตาลฟิล์มนะครับ ก็คือยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยครับโปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้อมปืน I will always save you ฝากด้วยครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันได้นะครับที่งาน Starlympic นะครับผมใกล้ๆนี้แล้วนะครับ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
เก็บภาพก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กดติดที่ลูก